เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ ที เอ็น ที Channel แนวแนวแนว วันนี้ผมจะมาบอกว่า เอ็น พี ซี มันสามารถนั่งรถไฟได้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  นะ โอเค ดูนะครับ นี่ใช่ไหมครับ มัน คุณจะสังเกตว่า มันไม่ได้นั่งอะไรเลยนะครับ แต่พอผมยันมันครับ เอายันดิเอายันดิ ยันดิ ไปนี่ นี่ครับ มันก็จะไปเลยครับ เมื่อไหร่จะมาวะ หมอนหมอนมันหมอน อีกไม่นานก็คงจะมาแล้วครับ อันนี้เนี่ยมาแล้ว โอเค ผมตั้งไอ้นี่เพื่อความปลอดภัยของผมนั่นเอง มา เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู เอ๊บมา โอ้เย่ ไปกันเลย ว้าวตรงนี้ครับจะเป็น spawn monster ของซอมบี้ โอเค เฮ้ย เอ้ย แล้ว โอ้โห นั่นไงครับ ผมจะบอกว่าครับ ว่าไอ้ตรงนี้มันมีสวนน้ำของ ของไอ้พวกหมูกับวัว ถึงมันจะจบเร็วหน่อยแต่ ก็ เยอะเหมือนกัน สำหรับวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะ ผมจะมาทำ ผมจะพาไปดูสวนน้ำเออ สวนน้ำของไอ้พวก วัวกับหมู นี่ไงครับ สวนรวมครับ ที่รวมของไอ้พวก วัวกับหมูครับ โอ้ หมูนี่โคตรเยอะครับ วัวนี่ก็น้อยพอตัวแต่มันแหลกมาก แหลกโคตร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 เลยนะ โอเค ตอนนี้แม่งโคตรแหลกเลย โอ้ มาตรงนี้มึงก็แหลกเนาะ นี่ครับ อือหือ สุดยอดแห่งความแหลก โอ้โห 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 ใครใช้ทูมูฟก็ถ่ายรูปเป็น ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะ น่าโอเค มา ผมใช้รุ่น เอ ไอ เอส มันเลยไม่สามารถถ่ายรูปได้ โอเค อือหือ สุดยอด อ่ะเด็ด เอ็ม อี ซี หลุดมาได้ไง โอเค ว้าเออ อืมอืม มันมีการอัปเดตแล้วนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ อัปเดตครับ อัน มันอัปเดตแล้วครับ อัปเดตครับ ผมไม่ได้ให้ดูการอัปเดตก็เลย ไม่ค่อยได้อัดเท่าไหร่หรอก แต่วันนี้มาอัดกันให้ดูเลย นะ มัน มันไอ้นั่นไง เออ มันอัปเดตอะ เออ โอเค ผมจะบอกครับว่ามันมีตัวอะไรที่อัปเดตเข้ามา ตัวที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีตัวนี้ แบ็คก็ไม่ไม่ไม่ ตัวนี้ครับ แล้วก็ไอตัวนี้ครับ โอ้โหแล้วก็มีสลามครับ และนี่สลามสลามก่อน แล้วก็มีไอ้นี่มันตัวอะไรวะ อ๋อไอ้นี่ครับไอ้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 อะไรเนี่ยเนี่ยครับสลาม นี่ครับสลามไฟโอ้โห มึงนี่มาเป็นบล็อกเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้แหลกเลย เดินไม่ได้เลยโอเคอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับวัวเห็ดครับ มันก็จะดอก นี่ครับแมงมุมพิษ พิษ I have a พิษ I have a พิษผิด อ๋อโคตรพิษเลย เฮ้ยตายดิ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  โอเค อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะสลามนี่ไง I have a สลาม I have a แมงมุมไม่ผิดหมักน้องเดียว นี่ ยานี่ไป โอเคมันไม่ดรอปยาพิษมาให้ตรูมันก็ไม่ดีนะเว้ย โอเค อัดมาประมาณสี่นาทีแล้วเหรอ เฮ้ยอัดเร็วจัง โอเคผมก็จะบอกให้นะครับว่าไอ้พวกนี้มันก็ นั่งรถไฟได้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาบล็อกมาก่อน โอเค เอ่ออยู่ไหนฟ้านี่เนี่ย นี่ครับ อืมมันก็สามารถขี่ได้เหมือนกันนั่นแหละ ขี่ได้เกือบทุกตัวนะ เอ็น พี ซี มันก็ขี่ได้ แต่แมงมุมนี่มันโอ้โหขี่ได้ โอ้ my god เมื่อไหร่มันจะมาวะ ผมต้องผมว่าผมต้องขึ้นไปดูแล้ว โอ้โอ้อะไรวะ อ๋อ ผมค้นพบวิธีใหม่ครับ นี่ครับ ผมจะสามารถพบแมงมุม พวกนี้ได้ผมว่าการปรับปรุงใหม่อันนี้ผมก็ควรลองเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แม่งมึงก็จะมืด มึงก็เอาแต่จะมืดจะมืดอือหือ เกมนี้มืดบ่อยนะ เฮ้ยมันก็ได้นี่หว่า โอเค อืมอืม อ่ะ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เอ่อ ขอนอนก่อนดีกว่า แล้วค่อยจบคลิป โอ้โหอืมอืม
เมื่อนี่มัน เหี้ยตาบอด ตาบอดเข้า นะ นะตาบอด
โอเค โอเค ผมจะไป บอกว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากบิน โอ้โหแหลก ช่วงนี้แหลกโคตรบ่อยอ่ะ เขาบอกว่าแหลกบ่อยมาก นี่ครับ อืม โอเค เอามามามา อยู่ไหนวะ อยู่นี่ โอเค เข้ามา อืม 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 ว่างไป ว่างไป อ่า หมูมาได้ไงเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย ฮ่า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 